ส่วนมากถ้าเป็นเมนูใดที่เฮาเฮ็ดแล้วติดใจ ก็มักสิกลับมาเฮ็ดกินแบบซ้ำๆอีกหลายๆรอบเลยล่ะครับ สวัสดีครับ พามาติดตามชีวิตครอบครัวช่างอ้อน ถ้าให้เปรียบว่าการเฮ็ดกับข้าวมันก็คือสิบ่ต่างกันกับดูละครดอกครับ ต่อให้เบิ่งแล้วจักกี่รอบ ถ้าเฮามักเฮาก็สิรีกลับมาเบิ่งแบบซ้ำๆแบบบ่เคยเบื่อพู้นล่ะครับ สำหรับการเฮ็ดกับข้าวก็คือกันนั่นล่ะครับ ถ้าเป็นเมนูใดที่เฮามัก เฮาก็มักสิเอากลับมาเฮ็ดกินแบบบ่อยๆบ่อยๆ ทั้งๆที่ฮู้รสชาติเบิดแล้ว แต่ว่าเฮาก็บ่เคยเบื่อแม่นบ่ครับ มื้อนี้ศรีภรรยานางก็บอกว่านางอยากกินเมนูย่างอกเป็ดกินกับแจ่วข้าวคั่วแบบหอมๆ เฮ็ดให้กินแหน่นางว่า ก็ถือว่าโชคดีเลยล่ะครับ ที่ผมเพิ่งไปซื้อมาใส่ตู้ไว้ก่อนหน้านี้บ่กี่มื้อนี้เองครับ เพราะฉะนั้นของเฮาก็มีในตู้เย็นอยู่แล้ว ก็บ่ต้องรีรอเลยครับ ปะ ไปลงมือกัน มื้อนี้ผมจะใส่อกเป็ดทั้งเบิด 2 ชิ้นนะครับ ก็เอาออกจากตู้เย็นมานะครับ มาล้างทำความสะอาดนะครับ ส่วนวิธีการหมักก็คืออย่างที่เห็นนั่นล่ะครับ พื้นฐานเลยนะครับ ผมสิใส่ซอสหอยนางรม น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนะครับ เพียงแค่ 3 อย่างแค่นั้นเอง พอหลังจากนั้นนะครับ เฮาก็ไปเตรียมเตาได้บาดนี้ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมสิย่างใส่เตาถ่าน แต่ว่าเตาตัวนี้มันเป็นเตาแบบเตี้ยนะครับ เหมาะสำหรับการกินหมูกระทะ เพราะฉะนั้นนะครับ เฮาก็ดัดแปลงแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยเอาขวดฮองข้างล่าง 3 ขวดตามภาพที่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาลงต่ำแฮงเนาะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน เบิ่งติล่ะครับ ขนาดเอาไว้สูงๆนะครับ ไฟก็ยังลุก ย้อนว่าในส่วนของหนังเป็ดนะครับ เขาจะมีความมัน เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องพลิกดูๆนะครับ พลิกบ่อยๆ พลิกกลับไปกลับมา สุดท้ายแล้วนะครับ เฮาก็สิได้ย่างอกเป็ดแบบเหลืองๆหอมๆ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ผมก็สิทำการหั่นเลยนะครับ เบิ่งแน่นะครับ ตอนหั่นเฮาก็หั่นแบบบางๆ หั่นแบบสูตรเดียวกันเลยนะครับ กับคอหมูย่าง เบิ่งแน่นะครับ บุ้ยนะครับ เป็นตาแซ่บตาแซ่บครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จัดเสิร์ฟลงจานนะครับ แล้วก็ตกแต่งจานให้สวยงามนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับทุกคนนะครับ สำหรับเมนูอกเป็ดย่างนะครับ พิเศษพิเศษนะครับ มื้อนี้มีตำบักหุ่งมาพร้อม ส่วนตำบักหุ่งนั่นบ่ครับ ศรีภรรยาเป็นคนตำเอง แต่ว่าผมก็บ่ได้ถ่ายดอก ก็เอาเป็นว่านะครับ ผมก็สิให้ศรีภรรยาซิมก่อนคือเก่านั่นล่ะ นี่นะครับ นางก็จิ้มลงไปนะครับ ก็มุมเข้าปาก เบิ่งจากหน้าตาแล้วก็คือสิแซ่บอยู่ดอกเนาะครับ ถ้าสิเว้าถึงเรื่องชีวิตของสองคนเฮานะครับ ผมก็ถือว่าโชคดีบักคักเลยล่ะ ที่ผมได้ศรีภรรยานะครับ เป็นคนที่แบบว่ากินง่ายอยู่ง่ายนะครับ เอาง่ายๆก็คือผมเฮ็ดอีหยังนะครับ นางก็กินนำได้เบิดทุกอย่าง แถมบ่ค่อยปากนะครับ บ่ค่อยบ่นนะครับ เวลาเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็คอยสนับสนุนกัน แถมเวลาผมสิเฮ็ดหยังนางก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมตลอดเวลาเลยครับ ตอนนี้พวกเฮาก็พากันกินข้าวไปนำนะครับ เว้านัวหัวม่วนกันไปพร้อม นี่แหละครับ เวลาคุยกันที่ดีที่สุดก็คือเวลานั่งกินข้าวนี่แหละครับ ก็สิมีเรื่องมาอัปเดตในแต่ละมื้อแต่ละเว็น ก็มาเว้ากันเวลากินข้าวนี่แหละครับ เพราะว่าการเว้าการฟังกันที่เข้าใจที่สุด ก็คือการเว้ากันแบบเห็นหน้า เว้ากันด้วยความจริงใจนะครับ ย้อนว่าเฮาเว้ากันไปนำ มองหน้ากันไปพร้อม สุดท้ายท้ายคลิปแล้วครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิป ก็คือเก่านั่นล่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว มักถืกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮานำแน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับครอบครัว สวัสดีครับ